ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับเมื่อครู่เรามีคำถามค้างกันไว้นะครับหลายท่านก็คงจะถามในใจค้างเหมือนที่ผมยังค้างอยู่คาใจอยู่ว่าเอ๊ะถ้าจำนวนเรื่องของการใช้ไม้เพื่อเป็นวัตถุดิบในการป้อนโรงงานไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยนะครับ มีปริมาณมากขนาดนี้เนี่ยแล้วป่าไม้เมืองไทยการผลิตการปลูกเนี่ย วัตถุดิบที่จะมาป้อนโรงงานจะเพียงพอหรือไม่นะครับผมอยากจะถามท่านนะครับท่านดร.สุระเมื่อครู่นะฮะที่ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะพอไหมเพราะเมื่อกี้ท่านนายกสมาคมธุรกิจโลกสีเขียวบอกว่าจริงๆมันเพียงพอนะไม้เยอะนะส่งออกก็เยอะจริงๆมีตัวเลขไหมครับ confirm ไหมครับว่ามันเยอะขนาดไหน
ครับก็เดี๋ยว confirm ก่อนนะครับโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิง ที่เป็นชีวมวลเนี่ยนะครับก็จะใช้สิ่งของเหลือใช้จากการเกษตรส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้ไม้ที่ปลูกเนี่ยนะครับมาเป็นเชื้อเพลิงที่ท่านถามว่าปริมาณมีมากแค่ไหนเนี่ยครับขณะนี้เนี่ยนะครับใน
ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะครับในบริษัทใหญ่ๆหรือว่าบริษัทในกลุ่มของโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ส่งเสริมเกษตรกรปลูกขณะนี้เนี่ยปีหนึ่งไม่น้อยกว่า
ครับ
200-300 ล้านต้นนะครับ
200-300 ล้านต้นนะ
ครับ 300 ล้านต้นเนี่ยนะครับมาเป็นต้นไม้ก็คำนวณไปก็มีปริมาณมากขนาดนี้เกินปริมาณที่จะใช้
ถ้าเราคำนวณคร่าวๆว่าถ้าวันละ 4,000 ต้น
ครับ
สำหรับ1โรงนะ
ครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าประมาณ 120,000 12,000 12,000 มากกว่า 12,000 ต้อง 120,000 ต้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
120,000 ต้นปีหนึ่งเนี่ย 1.4 ล้าน
ก็
1.4 ล้านต้นเลยนะ
ครับตีละ 1.5 ล้านต้นแต่ว่า
ครับ 1.5 ล้านต้น
เราส่งเสริมปลูกนั้น200 ถึง 300 ล้านต้น
โอ้แสดงว่ายังเหลืออยู่นะยังเกินอยู่นะครับ
นี่นะครับและตัวเลขที่
แล้วได้ปลูกแน่นอนเลยใช่ไหม
ปลูกแน่นอนเพราะว่าเกษตรกรเขาก็ซื้อพันธุ์ไปปลูกแน่นอนแล้วเขาซื้อไปเขาต้องมาปลูกและเป็นตัวชี้อันหนึ่งว่ามีการปลูกตรงนี้ก็คือว่าขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยครับส่งออกไม้
ครับ ครับ
ที่เอาไปทำเป็นเยื่อกระดาษหรือไม้โตเร็วเนี่ยนะครับหรือส่งออกไปเป็นเชื้อเพลิง นะครับ ปีหนึ่ง ไม่ประมาณนะครับ10 ล้านตันสดได้ครับประมาณ
ต้องบอกว่าปีละ 10 ล้านตัน
เพราะฉะนั้น ขณะนี้เนี่ยเรามีมากถึงขนาดส่งออก
ครับ อืม
ทำไมเราไม่สร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลในบ้านเรานะครับเราส่งออกไปให้ที่อื่นเขาใช้
อืม
ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เอามาคิดว่าเอ๊ะเราควรจะเอาไว้ใช้เป็นเชื้อเพลิงของเราแทนที่จะไปซื้อก๊าซธรรมชาติมาก๊าซธรรมชาติเหลวมาผลิตแล้วก็ผลิตจากไม้ในบ้านเราแล้วบ้านเราไม้ก็โตเร็วฝ่าที่อื่นฝ่ายุโรป6
อืม อืม
เท่าตัวครับโตเร็วฝ่ายุโรป6 เท่าตัว
ต้องบอกมีตัวเลขที่พิสูจน์แล้วว่าโตเร็วกว่า 6 เท่าตัว
พิสูจน์แล้วครับ ครับ
ท่านกำลังจะบอกว่าอย่าไปส่งเสริมให้ส่งออกไปให้คนอื่นใช้เลย เก็บไว้มาใช้เป็นผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานทดแทนในประเทศเราดีกว่าเพราะในอนาคตมันก็ต้องแพงอยู่ดี
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งน่าจะได้มูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า
ครับและต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้าขณะนี้ใช้ไม้ผลิตใช้ไม้เนี่ยนะครับผลิตถูกกว่าใช้ก๊าซธรรมชาติเหลวผลิต
ครับ ครับ
ก็ตัวเลขที่ผมพูดเนี่ยใครๆก็พิสูจน์ได้แล้วก็เป็นตัวเลขจริงขณะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถึงเวลาที่เราจะต้องมาคิดร่วมกันแล้วครับว่าทิศทางในเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ครับ จะปรับยังไง ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ไม้ผลิตไฟฟ้าจากต้นไม้เนี่ย เศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่ในประเทศเงินตามไม่รั่วไหลต่างประเทศ
อืม
ชดเชยการนำเข้า ก๊าซธรรมชาติเหลวทำให้ไม่เสียดุลการค้าด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกรในชนบทผู้ปลูกต้นไม้ได้มีรายได้
มีตัวเลขไหมครับว่าวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ที่เราซื้อไม้จากเกษตรกร
ก็ในหนึ่งโรงงานเนี่ยครับก็ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาทครับ
โอ้วันละ4 ถึง 5 แสนเลยนะ
ครับหนึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นเศรษฐกิจชุมชน ตามหลักเศรษฐศาสตร์นะครับเขาบอกคูณได้ 8ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าคูณได้8เนี่ยถ้า 500,000 คูณได้8 8 5 40ก็คือ4ล้านบาทที่หมุนเงินหมุนในเศรษฐกิจชุมชนนั้นต่อวัน4ล้านบาทตรงนี้นะครับ
สมมติว่า ครับ ต่อวัน ทำให้เกิด GDP ถึง4 ล้านบาทต่อวัน
ใช่ครับ
นะครับ
ตรงนี้ถ้าเราไปใช้โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเหลว ตรงนี้หายไปเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเอาเงินเนี่ยส่งไปซื้อก๊าซธรรมชาติมาจากต่างประเทศ
ครับ
ก็ไม่เกิดเศรษฐกิจชุมชนอย่างที่ว่า
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ปลูกต้นไม้ เปรียบเสมือน ถ้าพูดในแง่ของการพลังงานนะครับเปรียบเสมือนทำเหมืองถ่านหิน บนดินก็คือบน เอาต้นไม้เป็นถ่านหินแทนนะครับ
คือพลังงานทดแทนจากใช้ถ่านหินแต่วันนี้เรากำลังบอกว่าปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับถ่านหินที่เรา
ครับ ครับ
สร้างขึ้นมาเองเหมือนถ่านหินที่สร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับและอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ อืม
เหมือนโซลาร์เซลล์เพราะต้นไม้นี่คือดึงแสงแดดใช้แสงแดดมาปรุงอาหารดึงคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศผลิตออกซิเจนคืนสู่บรรยากาศ
อืม
ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นโซลาร์เซลล์อย่างดีเลยนะครับที่เอามาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วยโลกธุรกิจสี
ครับ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เขียวด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับท่านกิติกรเมื่อครู่บอกว่าเรื่องโลกธุรกิจโลกสีเขียวเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องธุรกรรมธุรกิจที่กำลังพูดถึงเนี่ยนะ
ครับ
แล้วถ้าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องของโลกสีเขียวเนี่ยคิดว่าโครงการอย่างนี้เนี่ย มีไอเดียอย่างอื่นไหมครับที่คิดว่าเป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนหรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายกันแน่เมื่อพวกกี้ก็ค้างคำถามนี้ไว้เหมือนกัน ครับ
ทีนี้ จะขอ บอกนิดนึงว่าโครงการเนี่ยเป็นการส่งเสริม
ครับ
ให้บรรยากาศของโลกดีขึ้น ก็เหมือนเราปลูกป่าต้นหนึ่งทีนี้เวลาเขาตัดเนี่ย มันเป็นการทำลายทีนี้สวนผลไม้ต่างๆจะขอบอกชาวสวนประเภทสวนผลไม้เวลาตกแต่งแล้วขออย่าเผาทิ้งนะครับ เอามาเก็บรวบรวมไว้มาขายให้ทางโรงงานไฟฟ้าซึ่งท่านเงินก็จะได้เข้ากระเป๋า มาอีก
คือกำลังบอกว่าขายมาแล้วทางนี้เนี่ยนอกถ้าปกติชาวบ้านไปเผาเอง
ใช่ ใช่ ครับ
ก็อาจจะทำลายเรือนกระจก
ทำลายเรือนกระจก
ทำให้ชั้นบรรยากาศมีปัญหาแต่ถ้าขายป้อนเข้ามาที่โรงงาน
ใช่ ใช่ อ่า
โรงงานเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้ายังได้เรื่องของเครดิตคาร์บอนเครดิตด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ครับคาร์บอนเครดิตครับ
ถูกครับ
ก็แสดงว่าช่วยโลกสีเขียวด้วย
ช่วยโลกสีเขียว
ก็แสดงว่าสนับสนุนส่งเสริมกัน
สนับสนุนครับเพราะว่าชาวสวนเนี่ยอย่างปีเนี้ย ผลไม้ ขายขาดทุน
ครับ ครับ
แต่ถ้าท่านเอาตัดกิ่งตัวนั้นอะมาขายเข้ามา อากาศจะขาดทุนน้อยขาดทุนมากอาจจะเป็นขาดทุนน้อยใช่ใช่ใช่
อาจจะสร้างกำไรก็ได้ หรืออาจจะไม่ขาดทุนก็ได้ต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือได้ส่งเสริมสนับสนุนแน่นอน
ครับอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้ครับ ได้ส่งเสริมครับ
มีประเด็นอื่นไหมครับอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าถ้าพูดถึงเรื่องของโลกสีเขียวเรื่องของการปลูกต้นไม้เพื่อมาใช้ป้อน
อืม
โรงงานเนี่ยจะสามารถทำได้ยังไงเกิดชาวบ้านแบบสนใจเอ๊ะเราจะช่วยส่งเสริมยังไง
ครับ คือช่วยตอนนี้มันก็มีอยู่สองรูปแบบ
ครับ
อย่าง ชาวนาภาคอีสานเนี่ยเขามี คันนา
ครับ
ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกคันแทนะฮะ ทีนี้ถ้ารวมปริมาณความยาวน่าจะหลายที่เคยมีตัวเลขนะครับประมาณสัก ประมาณล้านกิโล
ล้านกิโลเป็นกิโลหรือตารางกิโล
ล้านกิโล ล้านกิโลความยาว
ครับ ความยาวนะ
ของ ล้านกิโลนะเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานอย่างเดียวนะ
ครับ แต่พื้นที่ไม่กว้างมากก็อาจจะได้สัก
ใช่ ใช่ปลูก
ซอยมาแล้วก็อาจจะได้สัก
ฮะ ใช่
หลายหมื่นไร่นะว่างั้น
ใช่ถ้ารวมกันแล้ว ได้ประมาณสัก
600,000 เลย
600,000 60,000 ไร่
60,000 ไร่นะครับครับ
เฉพาะเนี่ย เฉพาะภาคอีสานนะ
เอาเป็นว่าไอ้คันนาเนี่ยจะเอามาทำอะไรเลยครับ
พื้นที่ตัวเนี้ยเรา เอามาปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่า
คือท่านกำลังบอกว่าเอามาปลูกเป็นต้นยูคาลิปหรือต้นไม้ที่มันโตเร็วเนี่ยเอามาเป็นพลังงาน
เพื่อ ต้น เป็นไม้ผลไม้ดอกหรืออะไรก็แล้วแต่
เพื่อช่วยป้อนโรงงานนี้ได้
ใช่ ครับป้อนโรงงานนี้ได้คืออย่างน้อยก็ช่วยโลก
อ๋อนี่ก็คือช่วยกันส่งเสริมได้
ช่วยโลก ครับถ้าอย่างไปปลูกตามคันนาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นการป้องกันโจรผู้ร้ายได้อีก
นอกจากอันนั้นแล้วก็ยังป้องกันเรื่องของ
ใช่ ครับการขโมยข้าว
การขโมย
ใช่
ครับ
ทำไมถึงว่าป้องกันการขโมยข้าวเพราะว่าในเมื่อต้นยูคาหรือต้นไม้อะไรก็ตามมันปลูกเต็มคันนาเนี่ยการขโมยเกี่ยวข้าวเนี่ยทุกวันนี้เขาใช้รถไถมาเขาใช้รถเกี่ยวข้าวมา
ครับ
แต่ถ้าเรามีต้นไม้บังเนี่ยมันจะยากในการเอารถเกี่ยวข้าวเนี่ยปีนข้ามคันนาไป
ครับ
นี่เป็นป้องกันได้
ก็ป้องกันได้
ถ้าเขาจะทำจริงเขาต้องตัดต้นไม้ก็เกิดเสียงดังได้ยินแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นการ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เรามาฝากท่านผู้ชมครับกับรายการ
ป้องกัน รักษา ครับ
Thai@5 ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการใช้ ธุรกิจโลกสีเขียวที่เอามาเป็นมุมมองว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เรื่องของโรงงาน
อืม
ที่ใช้วัตถุดิบที่เป็นต้นไม้มาผลิตกระแสไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าชีวมวล มีคำตอบแล้วครับมีความเพียงพอแน่นอนกับเรื่องของวัตถุดิบเพราะว่าปริมาณที่ปลูกทดแทนเนี่ยต่อปีก็ต้องบอกว่าหลายหลายร้อย ต้องบอกว่าหลายล้านต้นนะครับแล้ววันนี้ก็มีคำตอบครับว่าถ้าเรื่องของธุรกิจโลกสีเขียวแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงโครงการนี้ก็ไม่ได้ทำลายครับเป็นการใช้ประโยชน์ร่วมกันส่งเสริมร่วมกันได้อย่างไรและนี่ครับคือคำตอบเรื่องของการใช้ ทรัพยากรร่วมกันและเป็นประโยชน์กับเรื่องของพลังงานในอนาคตด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามเรื่องราวสาระน่ารู้อย่างนี้กับผมได้เป็นประจำนะครับในรายการ Thai@5 นะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3ท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ